สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องตาก็ จะมาทำหัวข้อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในปี 2024 แบบละเอียดนะคะ มาดูกันว่าในปีที่ผ่านมาคุณพบเจอกับเรื่องอะไรบ้าง แล้วปีหน้าเนี้ย สิ่งที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณจะได้รับจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กถือเหรียญ เป็นปีแห่งการเรียนรู้นะคะ เป็นปีกับการที่โดนบททดสอบรุมเร้าเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน อัศวินถือเหรียญ 2 เหรียญ 5 เหรียญ พลังงานของคุณนะคะ คุณอาจเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เดี๋ยวตาขอเปิดเพิ่มอีก 5 ใบเลยค่ะ แบบละเอียด 10 ไม้เท้าค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราชาถือถ้วย 3 ถ้วย The World โอ้ 5 ดาบ 5 ดาบมากับ 3 ดาบ 9 ดาบ 4 ไม้เท้า ทุกธาตุทุกลัคนานะคะ ใต้สำรับคือ 1 ดาบ เอาละค่ะ ภาพรวมของคุณที่คุณเจอมานะคะ ในปี 2023 พลังงานของคุณ ประหนึ่งเจ็บมาเยอะนะคะ ไม่ต้องพูดมากเลย เจ็บคออะไรประมาณนี้ค่ะ คุณได้พบเจอกับบททดสอบมากมายในชีวิต เรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกรุนแรง แล้วก็เหนื่อยล้ามากๆก่อนหน้านี้นะคะ แต่ณเวลาเนี้ย คุณเรียนรู้ มีความมั่นคงนะคะ เสริมสร้างความรู้ให้กับตัวเองในทุกๆวันเลย แล้วก็มันอาจจะเริ่มมาจากการที่คุณ โหยหาบางสิ่งบางอย่าง การที่ยังไม่ได้เต็มอิ่มในชีวิต การที่อยากจะมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ ก็คือโหยหาอยากจะได้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วน่ะ ในใจคุณนะคะ คุณสามารถเติมทุกอย่างได้ เริ่มจากการ เติมใจคุณให้เต็มก่อน คุณมารู้ความลับข้อนี้แล้วอะค่ะ ณ เวลาเนี้ยสิ่งที่ตามองเห็นน่ะ มันเกิดจาก9ดาบ 5ดาบ 3ดาบอะค่ะ ถึงทำให้คุณมีชีวิต ที่มีความสุข มีความมั่นคง มีความตื่นรู้ ชัดเจนกับตัวเอง ได้ในวันนี้น่ะ เพราะคุณเจ็บมาเยอะจริงๆ คุณอยากจะบอกน้องตาว่า เรื่องบางเรื่องกว่าจะผ่านมันมาได้น่ะ ไม่มีใครที่จะเข้าใจคุณไปมากกว่า ตัวของคุณเองอะค่ะ คุณเหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งทำงาน เหนื่อยทั้งพยายามคิดบวก หรือแบกรับภาระต่างๆมากมาย โดยบางครั้งบางทีน่ะ คนรอบข้างส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณ คุณตื่นรู้ ได้ด้วยตัวของคุณเองที่คุณได้เจอบททดสอบหรือว่า เรื่องราวเนี้ยมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ตื่นรู้แบบสุดๆ คนที่เข้าใจโลกแบบสุดๆ ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แบบสุดๆด้วย ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยคิดเลยก็ได้ว่า คุณน่ะเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ สามารถที่จะเติมเต็มตัวเอง แบบ มีความมั่นคงได้แล้วอะค่ะ มีความมั่นคงแบบสุดๆ ทั้งๆที่คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาอาจจะแบบ คุณเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดลบ เสมอเลย แม้ว่าจริงๆอะ เรื่องเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะมีสิ่งที่ดี มีโอกาสที่ดีต่างๆ อยู่ในปัญหาค่ะ ก็คือโอกาสในปัญหา หรือว่าเรื่องราวดีๆในปัญหาถูกไหมคะ แต่ก่อนน่ะ คุณถูกปิดตาโดยจักรวาล หรือบางเรื่องทำให้คุณจะต้องมาตื่นรู้ เพราะคุณจะต้องเจ็บปวดแบบสุดๆก่อน ผิดหวังแบบทุรนทุรายแบบยืนขึ้นไม่ได้อะค่ะ มันเลยทำให้คุณน่ะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เอาละ วางลงเลย บางคนเนี่ย ถึงขนาดที่จะหักดิบ ถึงขนาดที่เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่จริงๆอะค่ะ ไม่เอาแล้ว ฉันจะมุ่งหน้าไปหาความมั่นคงเท่านั้น ชีวิตต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่มีอะไรที่มันขาดแคลนอีกเลย ก็เลยเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลา แล้วถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่คุณรู้สึกดีมากๆกว่าชีวิตก่อนหน้านี้มากๆอะค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คิดบวกดีกว่าคิดลบ ทุกความผิดหวัง เรื่องราวแย่ๆที่คุณได้เจอ ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เป็นคนใหม่ในวันนี้ จริงๆ มั่นคงมากๆ มีความสุขมากๆ เข้าใจตัวเองได้แล้ว แล้วบางครั้งบางทีเข้าใจตัวเองน่ะ คนรอบข้างเห็นต่าง ไม่เข้าใจคุณ แต่คุณไม่สนใจ คุณยิ้มกับตัวเอง ดาบเนี่ย ที่คุณแบกอยู่อะค่ะ แบกด้วยรอยยิ้มของคุณแบบ ยิ้มอ่อน สร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองโดยที่คุณปล่อยแล้วจริงๆ ไม่ไปสนใจ ใครที่คิดต่าง ใครคิดใครได้ คิดไม่ดีเขาก็ได้ ไม่ใช่คุณ คุณน่ะคิดดีทำดี ตัดบางเรื่องได้แล้ว ชัดเจนกับตัวเองได้มากๆ นี่คือพลังงานโดยละเอียดของคุณนะคะ ในปีที่ผ่านมาน่ะ คุณเจอบททดสอบมาเยอะมากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกๆวันนี้น่ะ คุณมารับถ้วย แห่งชัยชนะของคุณไปได้เลย หนึ่งดาบที่คุณนั้นน่ะ ต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยลำแข้งสมองและสองมือของคุณ คุณน่ะเก่งแบบสุดๆ เก่งแบบสุดยอดเลยค่ะ คนที่มาดูแรนดอมนี้ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในปี 2024 จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ โอ้ ปิวออกมา2ใบ คุณดูสิ จัสมินและราชินีถือเหรียญ คุณจะถูกพิพากษาแล้ว เพราะคุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วไงเล่า การถูกเบื้องบน ที่ส่งคุณลงมาเกิด หรือคุณลงมาเกิดด้วยจิตใจแรงกล้า จิตใจที่มีเจตจำนงอันสูงสุดว่าอยากจะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากขึ้นแบบไหน คุณส่งตัวเองลงมาเกิดในครอบครัวเนี่ย ส่งบททดสอบต่างๆนานาให้กับตัวของคุณเอง นี่คือความเชื่อนะคะ แต่ตารู้ว่าคนที่มารับพลังงานเนี้ย คุณเข้าใจสิ่งที่ตากำลังพูด คุณจะผ่านทุกบททดสอบ ถามว่าเมื่อคุณผ่านไปเรื่อยๆ คุณกระโดดอารมณ์เหมือนมาริโอนะคะ กระโดดเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะ มันก็ยังมีบททดสอบหรือว่ามี Higher Self มาทดสอบกับคุณตลอดเวลา แต่คุณจะไม่เจ็บเท่าเดิมอะค่ะ คุณจะเฉยชาเย็นชา แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองทุกๆวัน มั่นคงมากๆ ยืนหนึ่งในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ แล้วเรื่องการเงินก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆสำหรับคุณ คุณจะเติมเต็มตัวเอง จนเต็มอิ่ม จนล้นออกมา แล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้ด้วยค่ะ นี่คือเรื่องจริง เมื่อคุณอิ่มคุณจะให้ ถึงแม้ตอนเนี้ยคุณยังไม่อิ่ม คุณจะบอกตาว่า ฉันก็ให้นะคะ ตารู้ค่ะ ตาเห็น แล้วราชินีถือเหรียญน่ะ การเติมเต็มพวงองุ่นอันมากมายมากล้นของตัวเอง ในชีวิตนี้ปรารถนาสิ่งไหน ได้สิ่งนั้นแน่นอน ไพ่บินอีกแล้วค่ะ The Devil The Devil มากับ 7 เหรียญ ตารู้สึกว่า คุณจะหลงไหลในการเรียนรู้มากๆ เช่น เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ มิติที่5คืออะไรนะ มิติที่3คืออะไร หรือเรียนรู้ในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะขยาย ธุรกิจให้มีความใหญ่โตมากกว่านี้ หรือทำเพื่อผู้อื่นมากกว่านี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี 2024 การหลงไหลที่จะทำโปรเจกต์ของคุณ แล้วก็จะส่งมอบเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่น การที่จะทำธุรกิจโดยที่ไม่ได้หวังเงิน ไม่ได้หวังเงินคือไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ประสงค์กำไรหรือว่าหวังผลกำไรนะคะ การทำธุรกิจในแบบที่ ทำด้วยใจอะ ทำด้วยใจของคุณแบบ 100% การบริการทุกระดับประทับใจ การที่คุณจะทำสิ่งไหนก็ได้ที่คุณรักคุณชอบ แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว เพราะทุกคนที่เขาได้รับสารจากคุณไป เขารู้ เขารับสารนั้นได้ว่าคุณน่ะ บริสุทธิ์ใจ ว่าคุณน่ะทำด้วยใจจริงๆ เนี่ย แล้วก็จะเก็บเงินเก็บทอง เป็นปีแห่งการได้ใช้เงินใช้ทองไปกับ ทั้งการออมเงิน การหยอดกระปุก การปิดรอยรั่วของเส้นทางทางด้านการเงินที่เป็นตุ่มที่มันไม่เคยเต็มสักทีอะค่ะ คุณจะเติมมันได้เต็มแน่นอนในปี 2024 คุณดูสิ 7-8 เหรียญของคุณจะมีความมั่นคงเรื่อยๆ การสร้างสรรค์ผลงานให้กับคนอื่นๆบนโลกใบนี้ ด้วยใจรัก คุณจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตส่วนใหญ่ของคุณ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเองเสมอ คุณจะคิดว่า ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันมีเงินเยอะ หรือฉันมีเงินไม่ขาด ความมั่งคั่งของคุณเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน คุณจะมีเงินที่แบ่งปันและเก็บออมไว้ ได้แน่นอน นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไม่ธรรมดาและเงินจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆจริงๆ ตอกเหรียญใช้เองเลยจ้า มีความสุข ได้ทำในสิ่งที่รักแบบ เนี่ย คือการที่ทำในสิ่งที่รักจริงๆอะค่ะ ความละเอียดอ่อน ความอ่อนโยน กับสิ่งที่คุณจะทำ เหมือนกับคุณส่องกล้องลงไปในผลงานของคุณว่า เช่นถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะอะค่ะ คุณจะดูทุก ตารางเมตรเลยว่าตรงเนี้ย มันวิจิตรหรือยัง มัน สามารถที่จะนำไปวางขายได้ โดยที่มันจะไม่มีตำหนิหรืออะไรแบบเนี้ย คุณจะเป็นแบบนั้นน่ะ ดูทุกๆผลงานของตัวเอง ไตร่ตรองมันออกมาในแบบที่ดีที่สุด อยากที่จะส่งมอบสิ่งที่ดี แบบที่ดีที่สุดให้กับคนบนโลกนี้ได้อะค่ะ แล้วคุณจะไม่หันไปสนใจอดีตที่มันไม่ดีอีกแล้วเลย คุณจะสนใจแต่ปัจจุบันขณะ การที่จะตอกเหรียญได้เอง ชีวิตของคุณลิขิตด้วยตัวของคุณเอง ไม่หวังพึ่งพาคนอื่น ไม่หวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนะคะ สำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ คุณน่ะพึ่งพาตัวเองอยู่เสมอ คุณเชื่อว่าถ้าคุณทำงานหนักน่ะ ทุกสิ่ง คุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน แบบ ระยะยาวด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้พลิกออกมาค่ะ คุณดูสิ 7 8 9 ขนลุก เหรียญที่ มันมาจากการที่คุณรักตัวเองเนี่ย ดูแลตัวเอง เป็นปีที่คุณจะดูแลตัวเองได้ดีแบบสุดๆ ดูแลตัวเองได้ดีด้วย แล้วคุณก็จะหาเงินได้เก่งด้วย แล้วก็จะส่งความสุขให้กับคนอื่นได้ด้วย เป็นปีที่จะเป็นเงินเป็นทอง เนี่ย ไม่เกินจริงจริงๆ พลังงานของคุณน่ะ โดดเด่นสุดๆ มีพลังงานที่อยู่ที่เป็นระดับสูงๆแล้วอะค่ะ คุณน่ะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ ก็เลยทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะอะค่ะ ไม่หยุดนิ่ง ไม่รอคอยโอกาส พุ่งไปหาโอกาส ลิขิตชีวิตตัวเอง สนใจแต่สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด พอคุณรู้ว่าอนาคตของคุณน่ะ จะเป็นแบบไหน คุณก็เลย take action อยู่กับปัจจุบันขณะ คุณค่าของคุณน่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นอีกแล้ว อยู่ที่ตัวเองล้วนๆ ไม่ไปถีบจักรให้คนอื่น ถีบจักรให้กับชีวิตของตัวเองได้แล้ว ทุกความผิดหวังก่อนหน้านี้ คุณจะไม่คาดหวังอะไร เพราะคุณจะไม่ได้เจ็บ เมื่อคุณคาดหวังคุณจะเจ็บถูกไหมคะ คุณจะทำมันให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดไว้ก่อน ผลเป็นยังไงไม่รู้ แต่ฉันมีความสุขที่ฉันทำได้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้ว นี่คือคุณนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ หนึ่งเหรียญ พลังงานดีมากๆเลย เป็นปีแห่งการรับทรัพย์รับโชค เหรียญที่มันลอยอยู่ในอากาศ เหรียญที่มันจะเป็นเหรียญของคุณ ก่อนหน้านี้น่ะ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับการดึงดูดรางวัลใหญ่ก็ได้ หรือโชคลาภของคุณ แม้กระทั่งในการได้รับ เงินจากการไปกู้ธนาคาร จากการที่ผิดหวังมาตลอดอะค่ะ ปี 2024 นี้ของคุณน่ะ จะเป็นปีแห่งการเงินที่มั่งคั่งจริงๆ มีแต่เรื่องเงินคุณดูสิ ความมั่นคงทางการเงิน โชคลาภก็ได้ การสร้างสรรค์ตัวเองให้เป็นเงินเป็นทอง เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างได้อะค่ะ โนอยากได้เมื่อไหร่อะ แล้วหันมาโฟกัส ทำสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย ต่อไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ จะวิ่งเข้ามาหาคุณ เนี่ย คุณดูสิ มีแต่เหรียญเหรียญเหรียญน่ะ มั่นคงจริงๆนะคะ The Emperor โอ้ยดีจังเลย The World ของคุณ ไพ่ตัวตนของคุณก็ขึ้นมาอีกเช่นกัน The Lover ค่ะ ใครที่มีพลังงานแห่งคู่รักหรือว่ารอคอยคู่รักนะคะ คุณปรารถนาที่อาจจะ ได้คนต่างประเทศมาเป็นคู่ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วก็รอคอยว่าให้คู่ของคุณเนี่ยโผล่ออกมาเสียที ปี 2024 สำหรับคนที่มาดูแรนดอมเนี่ย จะเป็นปีทองของคุณจริงๆ ได้พบเจอแน่ๆ คู่ที่ใช่ แล้วจะหลงไหลซึ่งกันและกันมากๆ คู่ที่จะ เข้าใจกันและกัน มั่นคงในความรัก บางครั้งบางทีน่ะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ปากหนักไม่ค่อยพูด แต่มีความมั่นคงให้คุณมากๆ รักคุณแบบหนักแน่นมากๆ บ้างานมากๆด้วยเช่นกัน เนี่ย จะเป็นปีแห่งการได้เริ่มต้นคบกัน แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะอะนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย มันหมายความว่าคุณจะหลงไหล ในการเติมเต็มตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่หยุดพัก สร้างความมั่นคงไปเรื่อยๆ อิ่มแล้วก็บริจาค สิ่งที่คุณบริจาคไปก็จะย้อนกลับมาหาคุณ แล้วก็บริจาคอีก ก็จะเป็นรูทีนเรื่อยๆต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด คุณเติมเต็มตัวเองได้แน่นอนนะคะ ได้ทำในสิ่งที่รักจริงๆ แน่นอนค่ะ หรือคุณอาจปรารถนาที่อยากจะไปเที่ยวรอบโลก คุณก็จะได้ไปเช่นกันนะคะ มีเงินมีทองมากมายจริงๆ สี่ไม้เท้าของคุณก็ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ความมั่นคง ในชีวิต การที่จะได้คบกับคู่ของคุณ แล้วก็จะได้ถึงขั้นแต่งงานวิวาห์กันนะคะ หรือถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็คือการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในชีวิต The Fool การเป็นอิสรภาพจากทุกสิ่งที่มันไม่ดีแล้วอะค่ะ Temperance ไพ่ดีมากๆ เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้ที่จะชนะแน่นอนนะคะ The Sun โอ้ย คนดูแรนดอมนี้น่ะ น้องตาก็ไม่ได้อิจฉาอะไรเลยนะอเจ้า ดีเหลือเกิน The Moon ใต้สำรับค่ะ การไปยังจุดที่จะตื่นรู้แบบสุดๆ จริงๆ เนี่ย มีอิสระในชีวิตอยู่ที่ไหนก็มีเงินเข้า นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ตามใจปรารถนาเลยไม่มีความกังวลทางด้านการเงินอีกแล้ว มีอิสระอยากทำอะไรก็ได้ทำวางใจในทุกสิ่ง มีการสร้างสมดุลในชีวิตได้มากๆ ความใจเย็น การต่อสู้ที่เอาชนะได้ทุกสิ่งในปี 2024 จะเป็นปีทองของคุณจริงๆ ประสบความสำเร็จดั่งใจ จิตก็จะเข้มแข็งขึ้นมากๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาจริงๆนะคะ ขอกดกระดิ่งให้3กรึบนะคะ ดีมากจริงๆ ทุ่งทานตะวันของคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่เกิดใหม่อะค่ะ เป็นเหมือนเด็กๆที่อยากเรียนรู้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น แล้วก็เอามาปรับใช้ให้ตัวเองว่า จะมาต่อยอดในเรื่องไหนบ้าง การที่จะมี ช่องทางทางด้านการเงินที่หลากหลายมากขึ้น เผลอๆเวลาที่คุณได้ไปต่างประเทศหรือว่าไปยังที่ที่คุณไม่คุ้นเคยอะค่ะ คุณจะเอา สิ่งที่คุณได้พบได้เจอน่ะ เช่นอาจจะไปเจอร้านขนมหรือว่าไปเจอร้านอะไรก็แล้วแต่น่ะ กลับมาต่อยอดในธุรกิจของคุณที่คุณปรารถนาที่คุณทำมันได้แน่นอนและจะประสบความสำเร็จ แสงอาทิตย์เนี้ยของคุณน่ะ มันเกิดจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนั้นมาก่อนแบบกระทันหันที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรอยากจะบอกคุณคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นยังไงคะ ตาขอเลือกมา5ใบเลยนะคะ สวรรค์สรรสร้าง รอคอยดีกว่าเดิม ผีเร่ร่อนและผู้อยู่เบื้องหลัง ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณจะได้ ใช้ทักษะ ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความสามารถในการรังสรรค์ ผลงานของคุณให้โลกใบนี้ได้ประจักษ์นะคะ แล้วคุณจะโดดเด่นมากๆ เรื่องที่คุณรอคอยเนี่ย มันจะดีกว่าเดิมแน่นอน เมื่อถึงปีหน้านะคะ ตามหัวข้อเลย และก็จะเป็นปีแห่งการทำบุญอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา คุณน่ะชอบที่จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ชอบที่จะไม่ค่อยพูดกับคนอื่นว่าทำอะไรบ้าง อารมณ์เหมือนประมาณว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอ แค่ ฉันได้ทำฉันก็สุขใจแล้ว เป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณน่ะ ถ้าคุณพอใจแล้วก็มีความสุขที่ทำแบบนี้ ก็ให้คุณดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คนที่เขารอคอยผลงานของคุณอยู่น่ะ ก็จะมีแต่คนที่มา support คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะโดดเด่น ตาขอใต้สำรับอีกใบหนึ่งนะคะ อาชิบ คู่รัก พลังงานแห่งคู่รักเห็นไหมคะ จะได้พบเจอกับคนรัก คนที่ใช่แล้วก็ยืนยาวมากๆเลยในชีวิต ดีจังเลย เอาละค่ะ แล้วจักรวาลของคุณ มีอะไรจะบอกกับคุณในปีหน้าคะ ใบนี้หล่นลงมานะคะ Clean it up ค่ะ To the Sea ค่ะ Milk and Honey ปีหน้าจะเป็นปีแห่งการที่คุณจะชำระล้างสิ่งสกปรก หมายความว่าเรื่องลบๆนะคะ ใครที่ทำไม่ดีกับคุณ คุณจะให้อภัยอโหสิกรรมให้เขาได้แน่นอน แล้วคุณก็จะวางใจให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรในทุกสิ่งอยู่ตรงกลาง ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วชีวิตของคุณในปี 2024 น่ะ ก็จะได้ลิ้มรสการหอมหวานในชีวิตที่ไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนแน่นอนนะคะ สายรุ้งที่มันพาดผ่านเนี่ย ยังไงมันก็ต้องเป็นของคุณ เพราะคุณเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลา ปรับจุดต่างๆให้มันดีมากขึ้นเสมอ แล้วเรื่องราวดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณแบบน่าอัศจรรย์ วันนี้เป็นคนนี้แบบหนึ่ง ปีหน้าก็เป็นคนใหม่ในอีกแบบหนึ่งเลย ตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความสุขนะคะ แต่คุณวางใจได้แล้วจริงๆอะค่ะ คุณจะวางทุกอย่างลงได้ ชำระได้ทุกสิ่ง แล้วก็ปล่อยเรื่องที่ไม่ดีให้มันจบไปกับปี 2023 แล้วก็มุ่งหน้าโฟกัส เป็นปีหน้าที่ดีมากๆจริงๆ ชีวิตที่เป็นเงินเป็นทอง การได้ริมรสชีวิตที่มีแต่เงินจริงๆนะคะ แล้วก็เดอะซัน ความมั่นคงทั้งทางด้านการงานการเงิน ทั้งคู่รัก ทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆเลย ยินดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ